ในโอกาสนี้ขอเชิญพ่อเปียครับในฐานะผู้บริหารนะครับพระเอกหนุ่มยอดกตัญญูผู้พี่ได้ให้คำอวยพรนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับหัวหน้าเอ๊ะภักดีพลล้ำนะครับวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ
ครับมื่อนี้ก็เป็นงานคล้ายวันเกิดของพ่อเอ๊ะนะครับ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ครับขอให้น้องไส้พ่อเอ๊ะนะครับ เป็นพ่อพ่อของน้องทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรง ครับที่ร่างกายแข็งแรง กำลังเรื่อยๆมีสื่อมีเสียงโด่งดังตุ้มลูกตุ้มเต้าสมาชิกทุกคน มีความก้าวหน้า ในอนาคตในถนนสายบันเทิงนี้นะครับ แข็งแรงร่ำรวยเงินทองเจริญเจริญครับ
เสียงปรบมือกับพ่อเปียครับ เย้ กี่บาทเต้า คุณตอบคือไม่รู้ อ่ะขออนุญาตส่งให้กับคุณพ่อก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอวยพรเนาะเสียงปรบมือให้กับบ้านต้าวหยอง Official ครับ นะฮะของขวัญวันเกิดให้กับคุณพ่อนะครับพร้อมกับลูกชายล่านะครับ อ่ะคุณพ่อเชิญอ่ะเชิญเลยครับอวยพรให้คุณพ่อครับ มีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ หอมไหมอ่ะหอมก่อนเอาให้หอมก่อนหนึ่งสองสามหอม เออ เชิญลูกชายล่าอีกคนหนึ่งครับน้องเบิ้ลปทุมราชใช่เชิญเชิญเลยครับอวยพรวันเกิดคุณพ่ออีกรอบหนึ่งครับ ครับผม ขอเป็นลูกนอกคอกนิดนึงนะครับผมไม่อยากมาทำตามระเบียบเท่าไหร่ ขอผมแบบมีเวลาค่อยแวะมาหาสิเดชบ่ต้องหักบ่ต้องผูกพันผมหลายตรงเมืองนึงผมบ่ได้อยู่ตรงนี้แล้วพอยังสิบ่ให้นำ จริงๆมีความรู้สึกดีๆขอบคุณสำหรับที่พักอาศัยเวลาผมมาขอนแก่นกับเพื่อนบริษัทของบริษัทนะครับกับบอกไม่ให้พักตลอดจริงๆผมก็เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายก็จริงแต่จะอยู่ที่ว่าผมเลือกที่จะคบใครด้วยแต่ขอบคุณคุณพ่อเองที่ทำให้ผมรู้ว่ายังมีคนดีๆแบบนี้ยังมีคนที่บริสุทธิ์ ที่ผมสามารถมาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีชีวิตที่วุ่นวายไม่มีบ่มีกฎบ่มีเกณฑ์บ่มีการคอนเทนต์บ่มีเข้ามาผลประโยชน์ต่อผมสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ขอบคุณน้องหยองที่ทำให้มารู้จักพ่อด้วย ครับยังไงก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่เบลแล้วก็พี่บีแล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์ทุกคนทุกชีวิตนะครับพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปยังไง
ออกไปข้างนอกเหรอครับพี่พลอย พี่พลอยดูให้หน่อยค่ะเช็คพ่อให้หน่อย
เป็นบรรยากาศงานที่มีความสุขแล้วก็ดูอบอุ่นมากๆนะคะสำหรับงานวันเกิดของพ่อเอ๊ะ ลูกๆก็พากันวนเวียนนะคะ มาอวยพรวันเกิดของพ่อ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เบิ้ลปทุมราชนะคะ มาร้องเพลงนะคะ มาอวยพรวันเกิดพ่อเอ๊ะ มาเซอร์ไพรส์นะคะ จากบุรีรัมย์กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็ แอดมินจำเป็นต้องปิดเสียงเพลงนะคะ อาจจะมีเนื้อหาที่ติดลิขสิทธิ์ เพลงนี้พ่อเอ๊ะ กับเบิ้ลปทุมราชนะคะ ผลัดกันร้องคนละท่อน เพราะแล้วก็ซึ้งมากๆ ไปรับชมคลิปเต็มๆ แล้วฟังเพลงเพราะๆได้ที่เอ๊ะภักดี ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ
จะไปไหว้ ขอ สุขสันต์วันเกิดพ่อเอด้วยนะฮะ เดินทางมาจากบุรีรัมย์เลย ยอมทิ้งนะทิ้งไฟบินจองใหม่พวกนี้นะครับ วันนี้กะจะเมาแล้วนอนขี้แตกที่บ้านระเบียบ นี้ก่อนเดี๋ยวจะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเทียนจะหมดพ่อก็ต้องพกไม้ใหญ่นั่นละเออเอาเข้าเลยครับเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะให้จะร้องเพลงอวยพรวันเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ
เทียนหมดแล้ว
นี่นะฮะโอเค เสียงปรบมือ ต้อนรับพี่เบิ้ลปทุมราชอาสยามครับ พ่อเป่า อาเป่าแล้วนะครับตามด้วยของเอฟออนนะครับ อาผู้สูงพี่หนึ่งดีนของเอฟออน นะครับของพี่ท็อปธนาชัย มาเลยครับพี่ท็อปมาเลย อ่ารับนะฮะ ของพี่ท็อปธนาชัยต่อเลยนะครับ ดาวร้ายพี่ต่อโชคสิริชัยต่อเลยครับบ้านต่อโชคมิวสิกนะฮะ เอ้ยเก่งพุทธเข่าเอาเอาเอามาดับเอาเออ บ้านต่อโชคครับ เอาดับมาแล้วไปเลยเอาโอเค ตามด้วยบ้านของกุ้งชินกรครับ บ้านลูกกุ้งนะฮะบ้านลูกกุ้ง โอเคพร้อมไปเลยครับพร้อมอ่าศิลปินเราพร้อมนะครับสามสองไป กระเช้าสูงสูงกระเช้าสูงสูง